ขอแนะนำให้รู้จักนะคะ ผู้ช่วยคนสวยของหนึ่งในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันเป็นอวตารที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบง่ายมากๆ ด้วยเครื่องมือ เอ ไอ
ซึ่งน้องคนนี้นะคะเราสร้างมาจาก เอ ไอ นะคะ โดยใช้ เอ ไอ ทั้งหมด สาม เครื่องมือนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ฝากติดตามใน vlog นี้กันได้เลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาใช้ เอ ไอ นะคะ สร้างร่างอวตารของเรานะคะ โดยที่ให้ร่างอวตารตัวนี้นะคะ มาพูดสคริปต์ตามสิ่งที่เราอยากให้เขาพูดนะคะ ซึ่งจะทำยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาที่ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเครื่องมือแรกของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาใช้ในการสร้างร่างอวตารของเรานะคะ โดยที่วันนี้เราใช้เป็น Dream Studio นะคะ เข้ามาถึงหน้าจอแรกของตัว Dream Studio นะคะ จะมีฝั่งซ้ายนะคะ ที่เป็นกล่องพวกรายละเอียดที่เราต้องใส่ลงไปนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถเลือกสไตล์ของภาพที่จะเกิดขึ้นมาได้นะคะ พอเราคลิกไปปุ๊บอะค่ะ มันก็จะมีให้เลือกสไตล์ภาพนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เลือกที่ Photographic นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เราต้องพิมพ์ลงไปนะคะ ว่าเราต้องการให้เขาสร้างภาพแบบไหนขึ้นมานะคะ ต้องการผู้หญิงนะคะ หนึ่งก็จะเขียนไปเลยว่าเนี่ยต้องการผู้หญิงนะคะ ปากสวยนะคะ แล้วก็เป็นไซส์ขนาดภาพที่เป็น medium shot นะคะ ก็คือประมาณครึ่งตัวนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าอะไรนะคะ อันนี้เราก็พยายามเขียนให้ละเอียดที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือต้องพิมพ์ไปด้วยว่าต้องการท่าตรงนะคะ มองกล้องแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอเราพิมพ์ตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราก็สามารถกดที่คำว่า Dream ได้เลยนะคะโอเค อันนี้เราตั้งไว้สองรูปนะคะ มันจะสร้างออกมาทีละสองภาพให้เรานะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เขาสร้างมาให้เรานะคะ ก็คือมีสองภาพนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่เราได้มานะคะ ซึ่งก็ยังไม่ถูกใจในสิ่งที่หนึ่งอยากได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองเจนลองสร้างมันเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้นะคะก็คือภาพที่ตรงกับใจที่หนึ่งอยากได้นะคะ ซึ่งเราได้ร่างอวตารของเรามาแล้วนะคะ เราก็ทำการกดดาวน์โหลดมันออกมานะคะ ก่อนจะไปดูเครื่องมือที่สองนะคะ ในการสร้างคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยนะคะมาที่เครื่องมือต่อไปของเรานะคะ ก็คือตัวสร้างเสียงนะคะ ซึ่งมันคือเว็บไซต์ voice dot botnoise dot a i นะคะ เอาไว้เปลี่ยนนะคะ สคริปต์ที่เราพิมพ์ลงไปนะคะ กลายเป็นเสียงพากย์นะคะ พูดง่ายๆคือมันสามารถเอาไปใช้ในงานการไกด์วิดีโอโฆษณาได้เลยนะคะ สมมติว่าใครที่แบบไม่มีเสียงพากย์ลงไปนะคะ ก็สามารถพิมพ์นะคะ ข้อความเป็นเทคเนี่ย แล้วมันก็จะแปลงเป็นเสียงให้เรานะคะ เราก็ไปที่สตูดิโอสร้างเสียงนะคะ แล้วก็เลือกสตูดิโอสร้างเสียงเวอร์ชันสองนะคะ พอเข้าไปนะคะ มันคือหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยแถบเนี้ยมันเอาไว้พิมพ์นะคะ สิ่งที่เราต้องการให้เขาสร้างนะคะ สคริปต์เสียงที่พูดออกมาให้เรานะคะ ซึ่งอันนี้หนึ่งมีสคริปต์ที่เตรียมไว้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ย จากจริงๆแล้วสคริปต์เนี้ยเป็นสคริปต์ที่หนึ่งลองทำมา สองสาม รอบนะคะ ในการที่สร้างเสียงขึ้นมา อันนี้หนึ่งเห็นว่าพอจากการที่ใช้เนี่ยพอมันเป็นภาษาอังกฤษที่มีตัวภาษาอังกฤษอย่างนี้คำว่า เอ ไอ เนี่ยอันเนี้ยเวลาเขาอ่านออกมาเขาจะอ่านออกมาค่อนข้างไม่ smooth นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้จากคำว่า เอ ไอ เนี่ยกลายเป็นภาษาไทยที่เขียนว่า เอ ไอ แทนนะคะ โอเค อันนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ เขียนว่า เอ ไอ นะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขเนี่ยเขาก็ยังจะอ่านแล้วรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดอยู่นะคะ หนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือเขียนเลยนะคะว่า สาม ตัวนะคะ ก็คือวิดีโอที่เห็นอยู่นี้สร้างจาก เอ ไอ สาม ตัวนะคะ ก็ลองพิมพ์เว้นวรรคให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งพอสมมุติว่าเราได้สคริปต์ตามนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีปุ่มข้างล่างนี้ให้เลือกเสียงพากย์นะคะ โอเค เขาก็มีเสียงพากย์ให้เราเลือกนะคะ ค่อนข้างหลากหลายนะคะ จะชอบผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เราลองดูว่าอ่าเราสามารถกดฟังได้นะคะ
นิทานดาวลูกไก่ นิทานอีสป
โอเค ว่าเสียงคนเนี้ยเป็นยังไงนะคะ ว่าเราชอบไหมถูกกับสไตล์ที่เราต้องการหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ชอบนะคะ เราก็กดเพิ่มเสียงพากย์นะคะ ดูเสียงนักพากย์เสียงทั้งหมดนะคะ มันก็จะเข้ามาให้เห็นว่า โอเค มีใครพากย์เสียงไหนบ้าง น่าสนใจบ้างนะคะ อันนี้ก็ลองกดไล่ฟังดูนะคะ ซึ่งเสียงที่หนึ่งถูกใจน่าจะเป็นเสียงของคุณไอรีนนี่นะคะ โอเค สไตล์เขามีให้เลือกได้นะคะ ว่าเราจะสไตล์บรรยายหรือสไตล์ตัวละครนะคะ เราก็ทำการเพิ่มเข้าไปนะคะ แต่อันนี้หนึ่งเพิ่มเข้าไปละ มันก็เลยจะเป็นเครื่องหมายลบนะคะ ซึ่งถ้าเราชอบใครเพิ่มเราก็เพิ่มเข้าไปต่อนะคะ โอเค มาต่อกันนะคะที่การสร้างเสียงของเรา โอเค อันนี้นะคะ เราก็เลือกเสียงพากย์เนาะ อันนี้เป็นเสียงใน list ที่หนึ่งเตรียมไว้อยู่แล้วนะคะ อันนี้หนึ่งเลือก โอเค สไตล์นะคะ ตัวละครนะคะ โอเค แล้วก็กดคำว่าสร้างค่ะ แล้วก็รอเขาแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะทำการสร้างให้เราอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจากสคริปต์ตรงนี้นะคะ มันก็จะมาเป็นเสียงอันนี้
วิดีโอที่เห็นอยู่นี้ สร้างจาก เอ ไอ สามตัว คือ หนึ่ง Dream Studio ใช้ทำตัวละครตัวนี้ขึ้นมา
ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือพอเราได้เสียงแล้วเราถ้าสมมติเราถูกใจเสียงนี้นะคะ เราก็กดดาวน์โหลดมันออกมาได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ถูกใจนะคะ เราก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ได้นะคะ หรือว่าจะมีการแก้ไขเพิ่มประโยคอะไรเงี้ย เราก็สามารถทำได้นะคะ โอเคค่ะ มาที่เครื่องมือสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ในการที่เราจะสร้างคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ ซึ่งเราได้ร่าง AVATAR ของเรามาแล้วนะคะ พร้อมกับเสียงนะคะ ที่เขาจะมาพูดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมารวมกันนะคะ ระหว่างร่าง AVATAR และเสียงนะคะ เราเข้ามาที่นะคะ เครื่องมือสุดท้ายของเราก็คือ d id dot com นะคะ ซึ่งอันนี้จะมาทำหน้าที่รวมวิดีโอของเรานะคะพอเข้ามาในหน้าของตัว d id แล้วนะคะ เราก็กดไปที่ create video นะคะ มันก็จะขึ้น create video หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาให้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปที่เราต้องการทำนะคะ ก็คือการ add นะคะ จริงๆมันมีตัวไว้ให้แล้ว แต่ว่าเราจะเลือกใช้ตัว AVATAR ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็กด add มันขึ้นมา โอเค ก็คือผู้หญิงคนสวยคนนี้นะคะ จะเป็นร่างอวตารของเรานะคะ พอเราอัปโหลดภาพเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องอัปโหลดเสียงนะคะ ที่เราทำมานะคะ ในเครื่องมือที่สองก็คือบอทน้อยนะคะ โอเค เราก็มาที่นะคะ อัปโหลดไฟล์นะคะ โอเค อันนี้คือไฟล์เสียงที่เราโหลดลงมา เราก็เปิดมันขึ้นมานะคะ รอสักครู่นะคะ โอเค เราก็มันสามารถให้เช็คได้นะคะว่าใช่เสียงที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ เราเลือกถูกไฟล์หรือเปล่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดปุ่มนี้ค่ะ ก็คือ generate video นะคะ โอเค เราก็ generate มันออกมานะคะ เดี๋ยวลองดูวิดีโอที่เราจะได้ออกมานะคะ โอเค อันนี้คือรูปนะคะ จริงๆมันคือรูปที่เราสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็เสียงที่เราสร้างขึ้นมาจากอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ แล้วเรานำสองอย่างเนี่ยมารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็นคลิปร่างอวตารของเรามาพูดแบบนี้ค่ะ
วิดีโอที่เห็นอยู่นี้ สร้างจาก เอ ไอ สาม ตัว คือ หนึ่ง Dream Studio ใช้ทำตัวละครตัวนี้ขึ้นมา สอง คือบอทน้อย .ai ที่ใช้สร้างเสียงนี้ และสุดท้ายคือ ดี ไอ ดี ดอท คอม ใส่ภาพและเสียงวิดีโอที่เราพูดลงไป ก็จะได้คลิปออกมาแบบที่เพื่อนๆเห็นได้เลย
อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างนะคะในการที่เราใช้เครื่องมือ เอ ไอ นะคะ จริงๆการสร้าง character นะคะ การสร้างเสียงนะคะ การรวมไฟล์ทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันมีให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปเลือกใช้กันดูนะคะ แต่อันนี้เป็นสิ่งที่หนึ่งลองเอามาลองรีวิวนะคะ เห็นไหมคะว่า เอ ไอ เนี่ยเข้ามามีบทบาทนะคะ ในการสร้างคอนเทนต์อย่างมากมายนะคะ ยังไงนะคะ เราก็จะนำคอนเทนต์นะคะ ที่เกี่ยวกับการสร้างวิดีโอโฆษณา เกี่ยวกับการที่เอา เอ ไอ นะคะ มาช่วยสร้างวิดีโอแบบไหนได้บ้างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะคะ